เอาแล้วครับผมก็ ขอกราบสวัสดีคนดูนะครับผมพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็มา solo rank นะครับผมกดลิงมา offlane นะครับ Wukong offlane นะครับเล่นยังไงให้เกิดนะครับคลิปนี้มาดูกันนะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้สัก สองไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์ด้วยยิ่งดีนะครับผมแล้วก็ กด subscribe ช่องนะครับแล้วก็กดติดแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญ หนึ่งพันสองร้อย sub แจก สองร้อย ทูจำนวนสองใบนะครับผมอยากได้ อยากได้อยากโดนก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่องเยอะๆนะครับผม แจกแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ ตีตี creep ไปก่อนแล้วกันนะครับเราพยายามไม่ตายนะเราพยายามเคลียร์ creep เลนแล้วก็เคลียร์ creep เลนกลางนะครับ พยายามทำยังไงก็ได้อย่าเข้า fight เยอะนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยต้นเกมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับโดนเขากดอยู่แล้วนะ ทุบไปทีนึงเอ้ยขอโทษทุบทุบทุบเราเล่นหยอกหยอกเฉยๆหยอกเฉยๆหยอกเฉยๆฮัลโหล เอาละครับผม rune ที่ผมเอามานะครับผมก็เป็น rune เหมือนที่ผมเล่นลิง ทั่วไปนะครับแต่ผมเพิ่มเป็นโจมตีเร็วมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือเปลี่ยน rune มา เปลี่ยน rune วิ่งเร็วมาห้าเม็ดนะครับโจมตีห้าเม็ดอะไรมาเนี่ยนะอืม นะครับก็เลยทำให้ผมวิ่งเร็วขึ้นหน่อยหนึ่งนะ เลือดไม่พร้อมบวกเลยว่ะสนิทเพื่อน เฮ้ยมับเขาให้อุ้ย โอ้ย flicker ออกมาระดับ pro player เขาเล่นกัน
An ally has been defeated.
นะครับก็ ฝากกดไลค์เยอะๆหน่อยนะกด subscribe ช่องหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอนะครับขอขอละขอละกดให้หน่อย มา ไปวิ่งกลางมาเมื่อกี้นะครับไม่มีอะไรแค่ไปดูดเงินเลนกลางหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ตามเดิมอย่าพยายามบวก fight กับ error ครับเพราะเราตัวเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วเราต้องรอ late game นะครับเราจะเอาได้แต่ตัวบาง นะครับเราก็ต้องเล่น safe safe ตัวเอง ทุบ creep ไป ออกรองเท้าวิ่งเร็วนะครับจะได้วิ่ง gank เร็วๆนะผมจะวิ่งกลางกับล่างนะครับ เลนบนก็ปล่อยเข้าไป
An enemy has been defeated.
รอนะครับรอเราจะไป fight นะครับเรารอเคลียร์แค่ creep นะครับ
An
ถ้าทีมเราเล่นได้แบบนี้ยิ่งดีนะครับอมบอกเลย แต่ผมเอาลิงมา off ประมาณสามรอบนะครับวันนี้นะครับก็ก็เล่นได้นะครับแต่แต่อยู่ที่คนอื่นด้วยว่าจะเล่นดีไหมนะครับถึงเราเล่นดีแต่แพ้ก็ไม่มีมันก็ไม่มีความหมายอะไรอะนะครับอืมผมผมเจอมาแล้ว นะครับอย่าง carry นะครับเออเอามาจะแพ้เปล่าลิงอะเอามาตัวเอง skin อย่างแพงเล่นไม่คือเลยนะครับรอบที่แล้วหัวร้อนเลยนะครับว่าผมเล่นจะแพ้นะครับแต่ตัวเองกลับเล่นไม่ได้นะครับ ลิง offlane มันเป็น fighter นะครับมันเลยมันเลยเล่น offlane ได้นะครับแต่เรา เราเราเราต้องรอของในระดับหนึ่งนะครับลิง แล้วก็มาชมกันว่าครั้งนี้ผมจะเล่นได้ขนาดไหนนะ เออเริ่มมานะครับเราถอยก่อนแล้วกัน ออกชิ้นแรกก็เป็นดาบขี้ไปก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
อุ๊ย เคลียร์ creep นะครับไม่อยากบวกมับขอให้เคลียร์ creep เร็วอยู่แล้วครับถ้าถ้ามีของนะ
Defeated.
คือโอ้โห อุตส่าห์ flicker มา ulti หนีเฉย แพนด้า roam นะครับแพนด้า roam แล้วก็ ซานิส jungle นะครับ carry ก็คาเฟนี่นะครับผม เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องรีบบวกครับเราดูดเงิน creep ไปก่อน ไปครับวิ่งกลางหน่อยหนึ่งแล้วกัน ว่าจะมาเอฟเอาหน่อยนะป่าเขาอยู่พอดีนะครับ ต้องเล่นใจเย็นมากอ่ะ ตรงกลางอยู่เยอะครับไม่เป็นไรเราได้จังหวะเคลียร์คลิปนี้ไป
An enemy has been defeated.
เออร์กับลังมานะครับเออร์
Enemy ultimate.
ไปดูกลางหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อมีประโยชน์นิดนึงนะครับ
Ultimate.
เฮ้ยแก๊กไม่กลับอ้าวว่าไงแก๊ก มับ ได้คาเฟนี่คิวไปนะครับ ถ้าติดขี้ตายตั้งแต่ ถ้าติดขี้ตายตั้งแต่ผมทุบรอบแรกแล้วนะแต่มันไม่ติดนะครับเมื่อกี้ มาได้ดับคริแล้วต่อไปก็ ตีเร็วนะครับเน้นเอาคริรัวๆก่อนนะครับผมเจาะเกาะค่อยทีหลัง เคลียร์ไปเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ ผมกลัวเริ่มอยู่ในป่านะเมื่อกี้นี้ แพนด้า roam นะครับเล่นดีนะครับแพนด้าเล่นดีมากนะครับ มาเออร์อยู่นี่นะครับแพนด้าเปิดแพนด้าเปิด มับอติ เฮ้ย มันมาทุบ creep ให้ผมเฉยเลยฮัลโหลไม่งั้นได้ kill ไปนานแล้ว โอ้ยทำไมมันทุบ creep วะเมื่อกี้นี้เสีย fail เลยว่ะ
Your team has destroyed.
กลับบ้านก่อนครับเติมเลือด
Double kill.
รอดักรอดัก
Ally has been defeated.
แพนด้าป่วนจัด <laughs> แพนด้าป่วนจัดฮัลโหลเพื่อถอยมาก่อนไหม มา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 ถ้าจะเอาก็จัดให้ ถ้าจะเอาก็จัดให้ปั๊บโอ้โห ดีเล็กอุ้ยดีเล็กโดนทีเดียวเกือบตายยังไงผมก็ไม่เป็นไรมาฮัลโหลตะฟักแตก
You have defeated
ให้ดีเล็ก ทุบทีเดียวนะครับเกือบตายนะดีเล็ก มาดักฟ้าครับ ทุบได้ครับวินี่ไปขอหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ยเออ อันติมับเขาให้โอ้โห ติดครินะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ แรงจ้าด เราโซนนะครับผมโซนให้ให้ซานิดเอาเอาของนะครับ แรงจัดฮัลโหล นะครับเล่นเล่นเล่น offlane ก็ต้องเล่นระวังนะครับเราจะได้มีของนะครับเราพยายามไม่ตายเยอะจะดีมากสกอร์น้อย assist น้อยไม่เป็นไรนะครับเรารอ late game เราจะทุบให้ร้องเลยครับคิดแค่นี้พอครับ มาเราเริ่มเคลียร์ creep lane สองสองไม่นะเริ่มเคลียร์ creep lane เริ่มง่ายแล้วนะครับ มันจะมีประเด็นอ้าวมีประเด็นอุ้ย ไม่มี flicker ถ้ามี flicker ตายสองเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เสียอารมณ์ว่ะ flicker อีกยี่สิบห้าวินะครับ เคลียร์ creep ไป
Your team has destroyed a tower.
ก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมก็เมื่อรืนนี้ผมจะจับใบดำใบแดงแล้วนะครับ ถ้าพอถึง พันสองร้อย sub ผมก็จะแจกให้นะครับอืม ขาป้อม
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
ขาป้อมไปครับเออ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด subscribe ช่องเยอะๆเลยนะครับ ระหว่าง เมื่อรืนนี้สามสิบนี้ผมก็จะไปจับใบดำใบแดงแล้วอะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ ไปรับใช้ชาติหรือจะรับใช้ชีวิตตัวเองนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ฝากเพื่อนๆกด sub ช่องผมเยอะๆนะครับกระทืบไลค์ลงไปเลยนะครับผม กดไลค์คลิปด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับอืมอยากได้ก็อยากได้สองร้อยทู ก็รีบกันก็พากันกด sub ช่องนะครับ พันสองร้อยกูแจกแน่สัตว์ถ้าได้ถึง พากันกดเร็วๆแล้วกันนะครับ สองรางวัลจะส่งชื่อเอานะครับ โดยการจับใบดำใบแดงเหมือนกันนั่นแหละแต่เขียนชื่อลงไปนะจ๊ะ รอให้ถึงก่อนเดี๋ยวผมจะแจ้งกติกานะครับผมพันสองร้อย sub เมื่อไหร่แจกแน่นอนตับ ตับ ตับ แตก บอกแล้วทีเดียวแตก ไม่น่ารอดกูเนี่ยไม่น่ารอดเฮ้ยอ้าวอย่าบอกว่ารอดอย่าบอกว่ารอด รอเร็วช่วยชีวิตโอ้โหพลังลำแสงพลังขึ้นเต่าเกือบ เฮ้ยกูรอดเฉยอะโหล รอเร็วตายแทนเฉยนะครับก็ ขอบคุณในการช่วยเหลือครั้งนี้ ก็ฝากกดไลค์ช่องเยอะๆกดกระดิ่งด้วยนะครับอืมขอจริงๆคลิปนี้ขอไลค์เลยแล้วกันนะครับเฮ้ยเกือบตายหมด หมับคอย
Amazing.
อันติหมับเฮ้ยเอาทำไมโอ้โหพุ่งโคตรไกล flicker หลบไปอีกนะครับหมับเขาให้อีก ถอยก่อนกูถอยก่อน เฮียพลาดนะครับพลาดพลาดพลาดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถอยก่อน ตายหมดตี้สัตว์ตายหมดตี้ อันนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ขอ sub เยอะๆนะครับขอ sub ผู้ติดตามเยอะๆนะครับเยอะๆเลยนะครับ พันสองร้อยเนี่ยที่หวังนะครับก็ได้แค่พันหกสิบคนเองนะครับ คลิปนี้ขอไลค์นะครับผมเมื่อคืนนี้ผมก็จับใบแดงใบดำแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มับขีคลิป สี่พัน ห้าพัน ฮัลโหล ห้าพัน นะครับขนาดไม่ได้ฟ้า ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แค่นี้ก็แรงแล้วนะ โอ้ยยุงว่ะเล่นเกมอยู่ฮัลโหล มาครับโรดักเอาดีแลก เออถ้ามันมาใกล้กว่านี้นะมีร้องก็บอกเลย คลิปเล่นกลางนะครับคลิปจะได้ดันสูงๆนะครับเวลาไฟเวลาอะไรเราถ้าเราจัดการเขาได้เยอะกว่าเราจะได้มีโอกาสดัน เลนล่างจบเลยก็ได้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับเราต้องเคลียร์ไว้ก่อนดีที่สุดนะครับเฮ้ยแจ็คฮัลโหลหลบหน่อยแล้วกัน รอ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  โอ้โหตีนตีนเต็มเลยโอ้โหคิริโตะกระโดดโอ้น่าจะน่าจะเสียเกิดโอ้โห เสียเกิดไม่เป็นไรเกิดมาหนีก่อนดิหนีก่อนดิฮัลโหลวิ่งวิ่งร่างไงจังหวะนี้รอด รอดแบบงงวยแต่ก็เสียเกิดไปไม่เป็นไรครับ เออปรับปรับ มันเกิดปรับขอให้เฮ้ยเกือบตายแพนด้ามาเติมสวยมับ อีซี่บอยเอสลัดไปนะครับห้าหนึ่ง คิวห้าเอซิดห้านะครับตายหนึ่งนี่ไงนะครับ ตัวเรารอ late game นะครับเราจะทำแบบหนึ่งหนึ่งนี่เราถ้าเพื่อนเติมนี่เราเอาเลยครับลิงอ่ะไม่ต้องไปกลัวนะครับมีเพื่อนอ่ะอืมเอาเลยบอกเลยนะครับแต่ถ้ามันเยอะเกินไปเราก็ควรจะถอยนะครับเพราะว่า ลิงมันขี้แรงก็จริงนะครับแต่เราไม่ได้มี damage ที่จะไปดวล fighter ตัวหนาๆหนึ่งหนึ่งชนะได้ขนาดนั้นนะครับมับมับเขาให้สามพันโอ้ยตายมันมีเกาะเกิดครับ อุ้ยมันลงผมโอ้โหครึ่งหลอดมับให้ใครจะชนะมับ ผมชนะเฉยเลย โอ้ดวลเลยไงเมื่อกี้ดวลเลยว่าใครจะไปนะครับผมแต่ผมก็ยังอยู่รอดนะครับ พลังคริช่วยชีวิต ตัวเราเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะหนึ่งหนึ่งกับพวก เออร์เรอร์ได้นะครับแล้วก็คิริโตะอะไรประมาณนี้นะครับทำนองนี้เออพวกลิปบงลิปโป้พวกไอริอะไรมาเนี้ย อาจจะดวลไม่ได้นะครับแต่ถ้าดวลได้ก็สูสีนะครับบอกเลยสูสีแต่เราอาจจะแพ้นะครับมันอยู่ที่จังหวะเฮ้ยจบได้นะจังหวะนี้หมับป้อมเขาให้ หมับป้อมเขาให้แต่ คลิปนี้จบไปแล้วอ่ะเอ้ย offlane เล่นยังไงให้โหดก็ดูเอานะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คลิปสองไลค์นะครับผมกด Subscribe ช่อง หนึ่งพันสองร้อย sub หรือเยอะกว่านั้นยิ่งดีนะครับจะแจกพันสองจะแจกสองร้อยทูจำนวนสองใบนะครับผมก็ฝากด้วยกดไลค์คลิปคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่จะเป็นตัวอะไรรอชมนะครับ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอคลิปนี้ขอขอ sub เยอะๆขอไลค์เยอะๆแล้วกันลาไปก่อนจุ๊บๆ